สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สาระการเมืองจากวลัยลักษณ์วันนี้ ผมจะมาชวนคิดชวนคุยกับท่านผู้ชมว่า สังคมเปิดนะครับ ผมกำลังชวนคิดชวนคุยเพื่ออธิบายว่าสังคมเปิดในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นสังคมเปิดครับ มันเป็นสังคมเปิด แล้วมันเปิดอะไรล่ะ สังคมเปิดมันไม่เหมือนกับเปิดประตูเปิดหน้าต่างเปิดบ้านเปิดตึกเปิดร้านอันนั้นเห็นง่ายง่ายเพราะพอเปิดปั๊บก็แสดงว่าเปิดประตูเปิดร้านขึ้นหลังคา ในทางกายภาพมันทำความเข้าใจและเห็นปั๊บรับรู้ แต่คำว่าสังคมมันเปิดเนี่ยมันเข้าใจยากครับ สังคมเปิดมันเปิดอะไรล่ะครับ มันเปิดให้มีความคิดหรือเปิดให้มีความเชื่อแบบอื่น ที่ไม่ใช่เป็นความคิดความเชื่อแบบเดิมๆแสดงว่าในสังคม แบบเดิมๆเนี่ยมันมีความคิดความเชื่ออยู่ชุดหนึ่งแล้วความคิดความเชื่อชุดนั้นแหละเป็นความคิดความเชื่อที่เป็นกระแสทัศน์หลักหรือเป็นกระบวนทัศน์หลักหรือเป็นความคิดหลักที่ครอบงำสังคม แต่สังคมเปิดก็คือเปิดให้มันมีความคิดความเชื่ออื่นๆที่ไม่ใช่เป็นความคิดหลักหรือเป็นความคิดย่อยๆที่มีอยู่หลากหลายเปิดให้ความคิดความเชื่อที่มีหลากหลายเหล่านั้นขึ้นมาแสดงตัวตนขึ้นมามีบทบาทและสร้างความคิดความเชื่อให้กับกลุ่มอื่นคนอื่นได้มีความเชื่ออื่นๆที่แตกต่างไปจากความคิดเดิมความเชื่อเดิมหรือความคิดหลักเดิมๆสังคมเปิดให้มีความคิดอื่นความเชื่ออื่น นอกจากความคิดความเชื่อแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ มันยังเปิดให้มีการปฏิบัติแบบอื่นด้วย ผมกำลังนำคุยในยะอันที่สองของสังคมเปิดนอกเหนือจากความคิดอื่นความเชื่ออื่นแล้วก็คือการปฏิบัติอื่นเมื่อมีความคิดความเชื่อก็นำไปสู่การปฏิบัติ การปฏิบัติที่ไม่เหมือน ที่ทำมา การปฏิบัติหรือการดำเนินงานที่ไม่เหมือนกับที่เคยทำมา ท่านผู้ชมคงเห็นนะครับว่ามันมีการปฏิบัติอยู่หลายครั้งที่ทำเดิมๆทำซ้ำๆทำซ้ำๆซ้ำซากแต่การปฏิบัติแบบใหม่ภายใต้ความเชื่อใหม่ภายใต้ค่านิยมใหม่แล้วนำไปสู่การปฏิบัติแบบใหม่ อันเนี้ยมันก่อให้เกิดการแสดงก่อให้เกิดการทิศทางและก่อให้เกิดกิจกรรมที่ตามมาจำนวนเยอะ ท่านผู้ชมครับท่ามกลางสังคมเปิดเนี่ยวันนี้เห็นแล้วนะครับเปิดให้มีความเชื่ออื่นความคิดอื่นที่ไม่เหมือนกับความคิดความเชื่อของผู้ปกครอง ไม่คิด ตรงกับผู้บริหารคิดไม่ตรงกับรัฐบาลคิดไม่ตรงกับนักการเมืองเห็นไหมครับ เชื่อไม่ตรงกันคิดไม่ตรงแต่ว่าขอให้ความคิดความเชื่อมันอยู่ได้ครับ พอคิดไม่ตรงเชื่อไม่ตรงท่านผู้ชมก็คง เข้าใจได้ว่าความคิดความเชื่อนำไปสู่การปฏิบัติก็คือปฏิบัติแบบอื่นไม่ตรงกับที่เขาทำกันมา พูดง่ายๆบรรทัดฐานหรือแนวปฏิบัติที่เป็นจนเป็นประเพณีนั้น ถูกทำใหม่ ถูกคิดใหม่ ถูกความคิดใหม่ ถูกทำใหม่ สังคมเปิดจึงสรุปว่า มันเปิดให้มีความคิดอื่น ความเชื่ออื่น และการปฏิบัติอื่นๆ ที่ไม่เหมือนของเก่า ไม่เหมือนของเดิม ไม่เหมือนกับสิ่งที่เคยคิดกันมา สิ่งที่เชื่อกันมา และมันแตกต่างจากการปฏิบัติที่ทำกันมา สิ่งเหล่านี้ครับท่านผู้ชมครับ เสน่ห์ของสังคมเปิด และวันนี้สังคมไทย สังคมนคร สังคมชาวใต้ เป็นสังคมเปิดครับ เพราะเราเปิดให้มีความคิดความเชื่อที่หลากหลายครับ ระบบความคิดความเชื่อทางการเมืองการปกครองก็มีหลากหลายครับ แล้วก็มีการปฏิบัติที่หลากหลายครับ หลากหลายเหล่านี้นะครับเป็นเสน่ห์ภายใต้สังคมเปิด เราอย่าไปตีตรากันนะครับว่าไอ้ความคิดอื่นนะไม่ดี ความเชื่ออื่นนะไม่ดีทำแบบนั้นนะไม่ถูกต้อง แต่ในสังคมแบบใหม่ท่านผู้ชมต้องตระหนักนะครับ ว่าเราต้องให้เครดิตให้เกียรติความคิดอื่น และการปฏิบัติแอบอื่น นี่คือเรากำลังปรับตัวเรากำลังเรียนรู้ที่อยู่ในท่ามกลางสังคมเปิดครับท่านผู้ชมครับ นี่คือสาระการเมืองจากวลัยลักษณ์ครับ